Maikumira さん。
โอเคมาได้เวลาเปิดกาชา แต่ว่ารอบนี้เราอาจจะเปิดไม่เยอะนะ ทีแรกอะตอนยังไม่รู้ข่าวว่าจะมี Resident Evil สาม ผมก็กะว่าจะเหมาหมดเลยสามคน แต่พอมีปุ๊บผมก็อ่าได้เวลาจำกัดละ ก็อาจจะเปิดเอาแค่น้องเซนติ แล้วก็แลกคุณเอมม่าเพราะว่าเพราะว่าผมชอบเอมม่าที่สุดในเกมนี้ละ อาจจะต้องเว้นคุณอึนฮัวไว้ แต่ว่าคุณอึนฮัวเขาดันแจก skin นะดิ ก็ภาวนาให้ได้ทั้งสามคนภายในหนึ่งร้อยหกสิบหมุนก็แล้วกัน มีถึงปะเนี่ย น่าจะถึงนะ อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยหน่อยๆ มันจะถึงร้อยหกสิบปะเนี่ย โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกัน เปิดตู้แรกที่เซนติ เซนติมาไว รีบไปกดอึนฮัวให้ออก แล้วก็ใช้สองร้อยแลกเอมม่าประมาณนี้นะครับ มาเซนติ สุดยอด grenade launcher ฮึบโอ้ย จบเลยปะเนี่ย ทอง สิบแรกทองมาเลย ขอสองปิ้ง ปิ้งเดียว
よろしく頼む。
เขาอยู่ทีมอะไรวะ เอ้า มาเลย
ティタン様と私たちを一緒に出会ったのは、
เซนติ tactical upgrade
私のミサイルで全
มาเลยมาไว ขอบคุณครับ ต่อไปไปเปิดอึนฮัวเลย มาอึนฮัว ฮึบ เอ้า อึนฮัวมาเลย <laughs> ที่เหลือจะได้เอาไปลงตู้เอมม่า จะได้ไม่ต้องแลกเอมม่า
装填。
แล้วก็เอาสองร้อยไปแลก เอาสองร้อยไปแลก
私たちはアブソルートの
อ่าจิววาเลนไทน์ <laughs> ยี่สิบหมุนสองตัวติด ไปต่อไปลงที่เอมม่าเลยครับ เนี่ย เอมม่าเนี่ยน่าจะเล่นผมหนัก เพราะว่าคนที่อยากได้มักจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าดวงชะตามีจริงนะ เวลาผมอยากได้อะไรอ่ะ เขาจะไม่ค่อยมาเว้ย ฮึบ มันนี่ ไอ้ชา เฮ้ย ผมกดโดนไหมกดไม่โดน สี่สิบ ฮึบ เฮ้ย อ๋อ แล้วก็จะต้องว่าวว่าวหรือเปล่า เราก็ลืมอ่านเลยว่าเขาอยู่อะไร อยู่เททราปะ เอมม่า เออน้องดำ เอ้ย
いいわ。
น้องอาเรีย
あなたが指揮。
ก็ดำก็ดำไง ก็ไม่ได้ผิด อย่าไปเรียกเขาผิวสีเขาไม่ชอบ เขาต้องดำ ไม่นับละ ไปเลยแล้วกัน อืม อืม no มาเถอะ ทองแรกมาทองสองต้องหลุดดีเหมือนเกมอื่นๆนะ <laughs> คนละระบบกัน อิลิเชียน เอ้ยเขาอยู่อิลิเชียนหรือเทตราวะ ผมจำไม่ได้ เอ้ยอิลิเชียนมา โอเค เอมมา Tactical Upgrade เห็นว่าเอมมาเขาจะมีเทคนิคพิเศษก็คือเขาจะปล่อยสารออกมาปุ๊บ แล้วสารนั้นน่ะมันเป็นสารพิเศษเอาไว้ตรวจจับศัตรูแต่ว่า สารที่เป็นน้ำยังใช้งานไม่ได้ เอมมาก็เลยต้องหลั่งหลั่งน้ำออกมาก่อน <laughs> หลั่งน้ำออกมาก่อน และที่เหลือก็สร้างความร้อน ทำให้ไอ้น้ำนั้นน่ะมันระเหยเพื่อใช้งานตรวจจับ ถ้าถ้าผมอ่านมาแล้วผมจำไม่ผิดนะ โอเค ไม่ต้องแลก แล้วก็ยังเหลืออีกเอาไว้ไปแลก ในกรณีที่ตู้ต่อไปเราไม่ออก <laughs> นะครับ
โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปอะไรฝากกดไลค์กดซับไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย